สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกม Eversoul ในราคาถูกอยู่นะฮะ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ จอห์นชาวไร่นะครับผม สะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีและร้านนี้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะ ซึ่งราคาในแต่ละแพ็คนั้นนะฮะ สามารถดูได้จากตารางเทียบแพ็คตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคาถูกลงมากๆเลยนะครับ เติมช่วงนี้ถือว่าคุ้มจัดๆเลยนะ ใครที่สนใจจะเติมเกม Eversoul นะครับลิงก์ร้านจอห์นชาวไร่อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกม Eversoul อย่าลืมนึกถึงร้านจอห์นชาวไร่นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Eversoul นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ฉันก็มีข่าวดีมาบอกพวกนายด้วยนะ ได้ข่าวมาว่าวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับ จะมีการปรับสมดุลขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ พูดง่ายๆก็คือ buff ตัวละครนั่นแหละฮะ ตัวละครที่ได้รับการปรับ skill นะครับ ก็จะมีอยู่ 9 ตัวละครด้วยกัน คู่หูไอดอล ไมก้าซีฮา ไอร่า เชอร์รี่ เจด เรเน่ มิเรียม อิรุชา แล้วก็รีเบคก้านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ฉันว่าพวกนายเนี่ยอาจจะกินตัวพวกนี้ไปแล้วนะครับ ฉันก็เสียใจกับพวกนายด้วยนะ เพราะว่าหลังจากวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะฮะ ตัวละครทั้ง 9 ตัวเนี่ยจะมีความน่าเล่นมากขึ้นเข้าไปอีกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าตัวละครทั้ง 9 ตัวนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง และจะเก่งขึ้นขนาดไหนไปชมกันได้เลยครับ ตัวแรกก็จะเป็นไมก้านะครับ จะมีการปรับในส่วนของ Artifact เมื่อเราใช้ skill ย่อยนะครับ จะช่วยให้ไม่เกิดเอฟเฟกต์สถานะ ก็จะเปลี่ยนเป็นหลังจากที่เราใช้ skill ย่อยนะครับ จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์สถานะ และการป้องกันการ knockback knockback เนี่ยหมายความว่าพวก skill โคเอล่ะครับที่ทำให้เราติดล้มอ่ะมันจะป้องกันได้แล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี 25% เป็นระยะเวลา 15 วินาทีให้กับทีมเราที่อยู่ในระยะนะครับ ยิ่งเราอัพ artifact ไปเรื่อยๆ การฟื้นฟู mana ก็จะเพิ่มขึ้นขั้นละ 200 ตามลำดับเลยนะครับ สูงสุดเนี่ยจากตอนแรกจะเป็น 1,600 หน่วยใช่ไหมก็จะเปลี่ยนเป็น 1,800 หน่วยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับ เมื่อไมก้ามีการปรับซีฮามันก็ต้องปรับด้วยครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ Artifact เช่นเดียวกันเลยเนาะ เมื่อเราใช้ skill ย่อย Happy Life Performance นะครับ จะทำให้สถานะไม่คุ้มกันนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเมื่อเราใช้ skill ย่อย Happy Life Performance นะครับ จะทำให้เกิดเอฟเฟกต์สถานะ และภูมิคุ้มกัน Knockback ก็คือไม่ติดล้มนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้สามารถสร้างโล่ให้กับทีมของเราที่อยู่ใกล้เคียง สามารถดูดซับความเสียหายเท่ากับ 200%ของค่าพลังโจมตีของซีฮานะครับ เป็นระยะเวลา 15 วินาที ยิ่งเราอัพ artifact ไปเรื่อยๆนะครับ การฟื้นฟู mana จากเดิมเต็มที่ 1,600 หน่วย ก็จะเปลี่ยนเป็น 1,800 หน่วยเลยนะครับหลังจากการปรับนะครับจะเห็นได้ว่าคู่หูไอดอลเนี่ยค่อนข้างน่าเล่นมากๆเลยนะฮะแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปกินกันละกันนะครับตัวที่ 3 ไอร่าจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ Artifact นะครับฟื้นฟู 2% ของเลือดสูงสุดที่ไอร่ามีนะครับเมื่อไอร่าโจมตีศัตรูภายใต้เอฟเฟกต์ของ Rune of Decline นะครับก็คือสกิล passive หรือสกิลติดตัวนั่นแหละครับก็จะเปลี่ยนเป็นเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับสกิล passive ซึ่งจะช่วยลดการฟื้นฟู mana ของศัตรูลง 50%และเมื่อไอร่าโจมตีศัตรูภายใต้เอฟเฟกต์นี้นะครับไอร่าก็จะฟื้นฟูเลือด 2%ของเลือดสูงสุดที่ไอร่ามีอยู่นั่นเองเนาะจะเห็นได้ว่าลดการฟื้นฟูของ mana ของศัตรูลงนะครับมันจะต้องอัพ artifact สูงสุดก่อนนะมันถึงจะทำได้นะครับแต่หลังจากนี้นะครับเพียงแค่เรามี artifact ไอร่าก็จะสามารถลดการฟื้นฟู mana ของศัตรูลงได้แล้วนะครับ 50% นะถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับยิ่งอัพ artifact ไปเรื่อยๆการฟื้นฟูเลือดก็จะเพิ่มมากขึ้นและลดการฟื้นฟู mana ของศัตรูลงก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับสูงสุดก็อยู่ที่ 100% เลยนะครับตัวที่ 4 เชอรี่หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวนี้ค่อนข้างอร่อยกินไปหลายตัวแล้วนะครับหลังจากนี้เชอรี่จะเริ่มไม่น่ากินแล้วนะเพราะว่ามีการปรับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสกิลย่อยนะครับแล้วก็ artifact ด้วยอย่างแรกเลยนะฮะก็จะมีการปรับเปลี่ยนของสกิลย่อยเนาะความตึงเครียดสูงนะครับจากเดิมนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตี 15% โดยไม่จำกัดระยะเวลาพลังป้องกันและการหลบหลีกก็จะลดลงด้วยนะครับ 15% ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15% โดยไม่จำกัดระยะเวลาเหมือนเดิมเลยนะครับและการหลบหลีกลดลง 15% ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะแต่นายสังเกตไหมว่าพลังป้องกันเนี่ยมันหายไปนะครับแสดงว่าตัวของเชอรี่เนี่ยมีความถึกขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนางจะไม่โดนลดพลังป้องกันแล้วนะครับลงด่านก็ระวังให้ดีแล้วกันนะพวกนายอย่างอื่นก็ยังคงเดิมนะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วน artifact ของเชอรี่นะครับเมื่อเราใช้สกิล High Tension หรือสกิลย่อยก็จะฟื้นฟู mana 120 หน่วยทุกๆ 2 วินาทีเป็นระยะเวลา 6 วินาทีนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเมื่อเราใช้สกิล High Tension หรือสกิลย่อยเนี่ยก็จะฟื้นฟู mana 120 หน่วยทุกๆ 2 วินาทีเป็นระยะเวลา 6 วินาทีและมีโอกาสที่จะใช้สกิล Fire Bullet เพิ่มขึ้น 15% ก็คือสกิล passive เนี่ยแหละครับส่วน artifact ในแต่ละขั้นนั้นนะครับก็ยังคงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะตัวที่ 5 เจดมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะอีกเช่นเดียวกันนะครับรูปแบบการโจมตีของเจดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะฮะจากเดิมมันจะวน loop อยู่ที่ 8 อย่างนี้นะครับก็คือตีธรรมดาแล้วก็ใช้สกิลย่อยแล้วก็ตีธรรมดา 2 ทีสกิลย่อยอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งสกิลย่อยข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูติด charm นะครับหรือทำให้ศัตรูเนี่ยตีกันเองเนาะแล้วก็จะตีธรรมดาแล้วก็สกิลย่อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะตีธรรมดานะครับก็จะวน loop อยู่ 8 อย่างนี้นะครับก็จะปรับเปลี่ยนเป็นวน loop น้อยลงนะครับที่ตัดออกไปอ่ะก็คือเวลาเราใช้ skill ย่อยข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้เนี่ยแหละครับหรือทำให้ศัตรูติด charm เนี่ยแล้วก็ต่อด้วยโจมตีปกติใช่ไหมมันจะเอาโจมตีปกติออกแล้วนะครับก็จะใช้เป็น skill ย่อย Jewel Bullet ตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้การโจมตีของเจดเนี่ยวน loop สั้นลงนะครับ skill ulti ก็เปลี่ยนด้วยนะครับจากเดิมสร้างความเสียหาย 270% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและทำให้ติด stun เป็นระยะเวลา 2 วินาที หลังจากนั้นนะครับภายในระยะเวลา 12 วินาทีตรงเนี้ยอัตราการเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของทีมเราทั้งหมดก็จะเพิ่มขึ้น 50% ตรงเนี้ยหมายความว่าทำให้ทีมของเราอ่ะเพิ่มอัตราการติดของ skill 50% นั่นเองนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสร้างความเสียหายกับติด stun เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับแต่หลังจากนั้นช่วงระยะเวลา 12 วินาทีตรงเนี้ยอัตราการเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของทีมเราทั้งหมดเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราทั้งหมด 25% และที่เลเวล 201 นะครับความเสียหายยังคงเดิมนะฮะ 320% สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือติด stun นานขึ้น 3 วินาที และเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับเปลี่ยนเป็น 35% Artifact ก็มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับ skill passive นะครับ Future Fortune ที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังโจมตี 3% นะฮะปรับเปลี่ยนเป็นเพิ่มพลังโจมตี 3% ยังคงเดิมนะฮะสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นอัตราการเปิดใช้งานทักษะของทีมเราทั้งหมดก็จะเพิ่มขึ้น 15% หลังจากที่เราได้ดู skill ของเจดนะครับฉันมีความรู้สึกว่าคือมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับสิ่งที่ดีคือเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราได้นะครับทีมเราจะได้ตีแรงขึ้นนะเนาะสิ่งที่ไม่ดีสำหรับฉันนะครับก็คือ skill ulti เนี่ยแหละครับสิ่งที่หายไปอ่ะก็คืออัตราการเปิดใช้งานเอฟเฟกต์เพิ่มเติมของทีมเราทั้งหมดเลยแล้วเนาะ 50% ตรงนี้หายไปนะครับแต่มันจะเพิ่มมาตรง Artifact แทนนะครับ 15% ซึ่ง skill ของเจดเนี่ยมันสำคัญตรงนี้เนี่ยแหละครับ skill passive ของเจดทำให้ทีมของเราอ่ะมีโอกาสติด skill มากขึ้น 20% บวกกับ ulti อีก 50% ก็จะเป็น 70% เนาะแต่หลังจากการปรับนะครับมันก็จะเหลือ 35% เท่านั้นนะฮะก็จะมี passive 20% เนาะแล้วก็ Artifact อีก 15% นะครับตรงนี้คือส่วนที่หายไปนะฮะแต่มันก็จะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีขึ้นมาเนาะใครที่มีความคิดเห็นในตัวของเจดนะครับว่ามัน buff หรือมัน nerf ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะตัวที่ 6 เรเน่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาว่าอร่อยน่าดูเลยทีเดียวส่วนตัวก็กินไปแล้วหลายตัวด้วยนะสำหรับเรเน่เนี่ยนะครับรู้สึกว่ามีการ buff ไปแล้วครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็ยัง buff ให้เก่งขึ้นอีกนะครับก็ลองใช้งานดูแล้วกันสำหรับเรเน่เนี่ยนะครับสิ่งที่ปรับเปลี่ยนก็จะเป็นในส่วนของ Artifact ทุกครั้งที่เราทำการโจมตีแบบปกติหรือการใช้ skill นะครับเรเน่ก็จะได้รับ buff ที่เพิ่มอัตรา critical 0.6% สามารถเก็บ stack สูงสุดได้ 15 แต้มนะฮะปรับเปลี่ยนเป็นทุกครั้งที่เราทำการโจมตีแบบปกติหรือการใช้ skill นะครับเรเน่ก็จะได้รับ buff ที่เพิ่มอัตราคริ 1.2% และเมื่อเก็บ stack ครบ 10 แต้มนะครับ skill ทั้งหมดอ่ะจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 80% ของค่าพลังโจมตี และเมื่อเราอัพไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเพิ่มอัตราคริล้วนๆเลยนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 5.4% ก็ถือว่าเป็นสาย critical เต็มตัวนะครับ พูดง่ายๆก็คือ skill แรงขึ้นเข้าไปอีกนะฮะ critical ก็ติดง่ายขึ้นด้วย ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวที่ 7 มิเรียม รูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะวน loop ถึง 12 อย่างนี้นะครับ หลังจากการปรับนะครับจะเห็นได้ว่าวน loop เนี่ยค่อนข้างสั้นลงนะครับ เหลือแค่ 7 อย่างเองนะฮะ หายไปเยอะอยู่นะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ มันจะส่งผลทำให้มิเรียมเนี่ยมีกระสุน 7 นัดง่ายขึ้น โดยไม่ต้องง้อ ulti เลยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะไม่มีผลกับบอทอีกเช่นเดียวกันนะครับ ตัวที่ 8 อิรุชาตัวนี้ก็อร่อยพอตัวเลยทีเดียว ส่วนตัวก็กินไปละหลายตัวเลยนะฮะ มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ Artifact นะครับ การโจมตีแบบปกติของอิรุชาถ้าเกิดตีตัวที่ติดช็อคนะครับ จะเพิ่มความเร็ว 2%เป็นระยะ 8 วินาที ซึ่งเก็บ stack ได้สูงสุด 5 กองด้วยกัน จะเปลี่ยนเป็นการโจมตีแบบปกติของอิรุชานะครับ ถ้าเราโจมตีศัตรูตัวที่ติดช็อคอยู่เนี่ย จะเพิ่มความเร็ว 2%ตรงนี้ยังคงเดิมนะ แต่มันจะเปลี่ยนจาก 8 วินาทีนะครับ เป็น 12 วินาที ซึ่งสามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 5 กองนะครับ และเมื่อ buff ถึง 5 กองเนี่ยอิรุชาก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20%เลยนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะเอฟเฟกเพิ่มความเร็วอ่ะอยู่นานขึ้น แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 9 รีเบคก้ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ Artifact เพิ่มเอฟเฟกให้กับ skill หลักนะครับ Yellow Anti Recovery Injection ซึ่งจะช่วยลด mana ของศัตรูลง 600 หน่วย ก็จะเปลี่ยนเป็นลด mana ของศัตรูลง 800 หน่วยนะครับ และนอกจากนี้นะฮะรีเบคก้ายังฟื้นฟู mana 2,000 หน่วย เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ ยิ่งเราอัพ Artifact ไปเรื่อยๆนะครับ สามารถลด mana ของศัตรูสูงสุดถึง 3,200 หน่วยเลยนะ และเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้รีเบคก้าเนี่ยก็จะมี mana สูงสุดอยู่ที่ 4,000 หน่วยเลยนะครับ ซึ่งการปรับเปลี่ยนตรงเนี้ยทำให้รีเบคก้าสามารถออก skill ก่อนศัตรูนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้ด้วยนะครับ ถือว่าโหดมากๆเลยทีเดียวนะ และนี่ก็คือ 9 ตัวละครที่จะได้รับการปรับเปลี่ยนในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยชอบไมก้าซีฮามากๆเลยนะ เห็นทีจะต้องเล่นยาวๆแล้วล่ะครับ คู่หูไอดอลนี้ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าการที่เขาปรับเปลี่ยน skill อยู่เรื่อยๆนะครับเขาจะไม่ทำให้ตัวละครอื่นๆเนี่ยมันด้อยค่าจนเกินไปนะ จากที่เป็นอาหารชั้นยอดลองนำมาลงใช้งานดูนะครับ อาจจะให้ทีมของนายเนี่ยโหดขึ้นก็ได้นะ สุดท้ายนี้นะครับ พวกนายมีความคิดเห็นอะไรยังไง ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไป ละ